เป๊กครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ
ผมชื่อโตนครับพี่โตน
คุณโตน
โตน
โตนเราเคยเจอกันตอนสมัยคลิป
เหรอ
ครับผมพี่เป็นพิธีกรให้ผม
อ๋อ กับพี่เอกกี้
ใช่ครับ
อาจารย์โตนโอเค
ครับ
น้องโตนนะ
นึกว่าเคยเจอพี่เอใช่ไหม
ไม่เคยเจอเราไม่ค่อยเจอใคร
วันนี้โตนมาขายอะไรจ๊ะ
ผมอย่างนี้ก่อนครับพี่ก่อนอื่นผมขอบคุณพวกพี่ๆมากๆนะครับที่จัดแคมเปญแบบนี้คืออย่างที่บอกไปอ่ะผมอะครับอย่างที่บอกนะฮะว่าเราอ่ะยังเป็นแบรนด์น้องใหม่
จ้ะ โตนแต่
แต่ความตั้งใจตนแต่ตนแต่ครับพี่ตนแต่
โตนแต่เนี่ยมีคนรู้โตนแต่แต่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมใช่ครับพี่แต่ผมเป็นคนเหนือครับโตนแปลว่ากระโดดแต่แปลว่าน้ำโตนแต่โตนแต่เป็นชื่อใช่ครับผมภาษาเหนือ
แต่เหรอ อืม
<laughs> ขอบคุณมากๆครับพี่โอเคครับ
เอาเราตะกร้า
ได้ครับพี่เดี๋ยวรอตะกร้าก่อน ครับผม
เป็นคนเหนือ
โตนเป็นคนเหนือ
ผมเป็นคนเหนือครับพี่
นี่ถามนี่ไอ้ไฟมันแปลว่าอะไร
เออโตนรู้ต้องรู้จักควายสตวงไหม
ควายควาย
ควายควายสโตง
ควายสตวงสตองเหรอ
สโตง
แปลว่าอะไรนะ
คืออะไรอ่ะ
คือเอาไว้ด่าสำหรับคนที่เราแบบอยากจะด่าเขาแต่เรารู้สึกว่าด่าเขาแบบควายธรรมดามันน้อยไปควายสโตงสโตงคือเอา
น้อยดิ
จะตรงแปลว่าอะไร
สโตงคือเหมือนกับเอากล้วยครับพี่มาทำเป็นสี่เหลี่ยมมันเป็นประเพณีปั้นๆใช่ครับผม
ปั้นๆใช่ไหมเหมือนไม่มีสมองอย่างนี้ ก็คือเมื่อวานหนูดูคลิปอาจารย์มริกาดรมริกาแล้วบอกว่าอีควายสตอง
ครับ ควาย
จริงเหรอ
อีคนนี้ต่อยก็เลยบอกควายสตอง
สโตง
คิดถึงแล้วมันคน
คืออะไรวะ
มันเป็น
พะเยาไง
มันเป็นมันเป็นอะไรที่
เออ
advance กว่าควายปกติเพราะว่าควาย
คือเหมือนกับไม่มีสมองเลย
อี
ครับผม
อีควายสตองอย่างเงี้ยใช่ป่ะคือลึกกว่าควายปกติใช่ไหม
ควายไม่ได้อีควาย
ลึกกว่าควายปกติครับพี่แล้วใช้ดินปั้นและที่สำคัญสโตงเนี่ยเขาไว้บางประเพณีเอาไว้รับเคราะห์แทนคนอื่น
โตน ใช้ดิน
อ่า
เพราะฉะนั้น
แล้วเวลาเวลาคนด่าว่าควายสตองแปลว่าเจ็บมากใช่ป่ะต้องเจ็บไหม
มันก็เจ็บมันก็เจ็บในในในภาคเหนือมันก็ถือว่าเจ็บนะครับผม
อืม
โอเคเข้าใจเรื่อง
เออเอาเอาเพิ่งรู้
เพราะอย่างนี้พี่
ควายสตอง
เวลาที่เขาจะสะเดาะเคราะห์หรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะทำเขา
เจ็บแล้วเจ็บอีก
อีควายเผือกได้ไหม
เรียกว่าเป็นสโตง ควายเผือกควายเผือกไม่น่าไม่
ควายเผือกก็ไม่เจ็บเท่าสตองเนาะ
มันมันเขาอาจจะรู้สึกว่าควายเผือกฉันสวยจังเลยฉัน
ไม่ไม่
เออใช่
ควายเผือกเนี่ยเป็นคนที่หายาก
อีนั่นช้างเผือกไม่ใช่ควายเผือก
เออ
สตวงตะกร้าไหนครับไม่ได้ขายควาย
เอออย่า สตวง
อาจารย์โตน
สตวงไม่ได้ขายตะกร้าไหน
อ่าตะกร้ามาแล้ว
โอเคครับตะกร้ามาแล้วขอบคุณ
น้องชื่อควายสโตงเหรอไอ้ไอ้ไอ้ของเนี่ย
ไม่ใช่ครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อโตนไม่โตนน้องโตน
ผมชื่อโตนครับอันนี้ชื่อว่าอลิเซ่
แบรนด์ชื่ออาลิเซ
อลิเซ่ไทยแลนด์สวัสดีครับทุกคนนะครับผมโตนแต่ครับมาพร้อมกับอลิเซ่ไทยแลนด์ครับทุกคนครับ
อุ้ยคล่อง
อย่างนี้ผมฝากทุกคนด้วยกันนะครับจริงๆอ่ะผมอยากจะบอกว่าที่ขอบคุณคือขอบคุณผู้พี่ๆนะผมเป็นแบรนด์ที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ทดลองใช้เรามาพร้อมกับโปรเปิดใจครับพี่
เข้าใจนะ
หลักๆแล้วนะครับผมเราขายอยู่ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้นะครับอยากจะบอกว่าเรามาพร้อมให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ของเราดูแล้วกันนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับผม
สองเก้าโอ้ตนตนตนเคาะกระดิ่งตนเคาะกระดิ่งโอ้
สองร้อยเก้าสิบบาทครับตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างตัวนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีพวกรอยดำรอยแดงพวกรอยฝ้ารอยกระต่างๆนะครับตัวนี้จะช่วยทำให้หน้าเนี่ยดู
โอ้ ตนเคาะกระดิ่งเป็น
bright มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ไรเนาะสดใส
bright มากขึ้นกว่าเดิมผมอ่ะใช้เองแล้วผมก็อยากจะให้ทุกคนได้ทดลองใช้ดูนะครับผมยังไงฝากทุกคนปักตะกร้าให้ด้วยแล้วกันนะครับพี่ลองดูนะครับ
ปักตะกร้า
texture ของเนื้อ
ฝากทุกคนปักตะกร้าเราปักแล้วเราเออเราต้องกด
เออเราเราปักแล้วฝากทุกคนนะครับกดกดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้าให้หน่อยแล้วกันนะครับ
โตหน้าสับสนไปหมดเลยอ่ะ
ตื่นเต้นตื่น
แล้ว
อาจารย์
เต้น
สองอุ้ยมีคนได้สองร้อยหกสิบ
โตนเป็นดี
ขอบคุณมากครับตอนนี้ราคาพิเศษนะครับถ้าสมมุติว่าใครนะครับกดเข้าไปแล้วได้คูปองส่วนลดนะครับ TikTok ก็จะได้ลดไปอีกครับผมลองดู
มันมันมันช่วยอะไรนะ
ช่วยอะไรนะตน
ตัวนี้เนี่ย
ไอ้ไอ้
อธิบาย
ช่วย
รอยฟ้าฟ้าฟ้าด่างๆ
สามีพี่หน่อย
รอยฝ้าใช่ครับผมบางคนเนี่ยเริ่มเป็นจุดดำๆมันจะดูสว่างขึ้นครับพี่ครับ
นี่ได้ไหม เหรอ อ่า
ตนอย่ามาว่าแฟนพี่สิแฟนพี่เพิ่งจีบ
มีคนบอกว่าอลิเซ่ใช้ดีมากเลยค
อลิเซ่ใช้ ดีมากขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ
อุ้ย
ที่สุดเลยสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ผม สองร้อยเก้าสิบบาทครับ
ก่อนมอยเจอไรเซอร์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้เนี่ยเนื้อครีม texture เนี่ยจะบางเบามากๆครับพี่พี่ทาก่อนทุกตัว
อ่อน
เออเปิดรูขุมเลย
เลย เปิดเลยครับผมเขาบอกว่าตอนที่เราล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเนี่ยสามนาทีหลังจากนั้นเนี่ยเป็นช่วง
อืมนี่ไง
สาม นาทีทองของผิวเรา เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เอาอะไรใส่เข้าไปเนี่ยเราอยากจะให้มัน
รอรอรอ
ดูแลตัวเองเนี่ยให้มันง่ายกว่าพอ
ๆอัน
อืม
หลังจากนั้น
นี้มีสองตัวเหรอเซรั่มกับกันแดดเหรอกันแดดไหน
หลักๆมีมีเอาวันนี้เอามาตัวเดียวครับพี่
เอามาตัวเดียวเอามาตะกร้าเดียวเหรอตน
เอามาตัวเดียว ใช่ครับพี่
อ๋อเพื่อที่จะมาร่วม
เอามาเอามาสองตัวด้วยเอามาสองตัวโอเคครับผม
ทุกคนน่ารักพี่แอด
ก็คือเซรั่มเซรั่มอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบนะคะแล้วก็มีตะกร้ากันแดดอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ
เซรั่มสองร้อยเก้าสิบ ถูกต้องครับพี่
ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเรารอ
จ้ะไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ก่อนงั้นเอาตัวนี้
ค่ะ
ช่วยเรื่องสิวด้วยเหรอตน
ผมฝากด้วยแล้วกันครับ
เป็นอาทิตย์
ตัวนี้ช่วยเรื่องสิวครับพี่ตัวนี้ช่วยทั้งเรื่องสิวพวกรอยดำรอยแดงต่างๆบางคนนะครับกดเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยต่อให้แบบเราไม่บีบนะครับเวลาผิวมันแดงแล้วหลังจากนั้นมันคล้ำตัวนี้จะช่วยได้ครับกันแดดตัวนี้ครับผมกันแดดตัวนี้เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการฝ้าคือเราค่อนข้างที่จะคิดมาให้ครบเลยตัวนี้คือกันแดดครับผม
เออ อืม
เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 นะครับสามารถเติมได้ระหว่างวันครับผม
ตนก็ non-stop เหมือนกันนะเราอ่ะ
น้อง
ตนเป็นดีเจเปล่า
ผมก็ไปเรื่อยเปื่อยพี่
แต่มันหอมมันอ่อนนะ
ทำไมตนพูดเก่งจังเลยอ่ะ
หอมมันอ่อนหอมมันอ่อนผมก็กลัวไม่ทันห้านาที
ไม่เป็นไรตน
สองสองนาทีแล้วเพราะฉะนั้นฝากด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับจริงๆอยากแล้วกดกระตะกร้ากดเออกดเข้าไปนะครับช็อปเข้าไปที่ตะกร้า
เอาตนตนพูดอีกแล้วเอา เออเออ เราโอนด้วยครับโอนด้วยครับ
จิ้มจ่ายจบครับทุกคนครับจิ้มจ่ายจบตัวนี้นะครับที่พี่ธัญญากำลังทาไปนะครับนั่นก็คือตัวกันแดดตัวนี้นะครับ
โอ้จิ้มใจจบ
เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 ครับใครที่รู้สึกว่าอยากจะออกไปข้างนอกและอยากกางแดดให้กับผิวกางแดดนะครับกางร่มให้กับผิวของคุณป้องกันแสงแดด
เออ จ้ะ
อย่าลืมตัวนี้นะครับ
อ่า
ผมอยากขอพี่พักเวลาให้ผมมาหายใจแป๊บนึง
ไม่เป็นไรพี่อ้นช่วยได้พี่อ้น
ขอบคุณมาก พี่อ้นช่วยได้
ป๊อกแป๊กจัดการ ที โอ เอ็ม ที โอ เอ็ม หน่อยจ้า
อ่า
จ้าขอบคุณค่ะ
ครีมฝ้าสุดมากอยากจะให้ทุกคนได้ทดลองใช้นะครับยังไงฝากทุกคนนะครับผมกดเข้าไปที่ตะกร้านะครับวันนี้ S เอ่ออลิเซ่ของเราเนี่ยมีด้วยกันหลักๆเนี่ยสองตัวครับ
ค่ะ
อลิเซ่ Dark Spot นะครับแล้วก็ครีมกันแดดอันนี้เรามาพร้อมกับโปรเปิดใจยังไงทุกคนฝากกดเข้าไปแล้วก็ได้ทดลองใช้นะครับผม
อืม จ้ะ
ค่ะ
ซึ่งราคานี้เป็นราคาพิเศษจริงๆเพราะมันได้มาร่วมกันร่วมโครงการกันวันนี้
ราคาพิเศษจริงๆครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ
ปกติน้องตนอยู่ช่องไหนตรงไหนยังไงอ่ะ
ปกติผมอ่ะผมเป็นนักข่าวครับพี่แต่ผมอยากเป็นนักแสดง
เฮ้ย
ผมก็เลยทำซีรีส์ของผมเอง
อย่าเป็นเลยเหนื่อยอ๋อทำซีรีส์เองเลยเฮ้ยเก๋ๆอยากเป็นนักแสดงเลยทำซีรีส์เอง
ใช่ครับผม ผมก็เลยทำซีรีส์เองเลยครับ
เลิศ
เฮ้ยตนเลิศอ่ะตน
เก่งมาก
และ
ทำยังไง
คือตอนแรกอะผมไปที่จังหวัดแพร่จังหวัดแพร่ก็น้ำท่วมแบบนี้เหมือนกันครับผมเราก็เลยอยากไปส่งเสริมให้การท่องเที่ยวเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอาริเซ่ก็เหมือนกันครับเขาก็มาช่วย
ค่ะ
อืมอ๋อ
ผม support วันนี้ที่พี่ๆช่วยครับผมก็เลยอยากจะมาช่วยอาริเซ่คืนบ้าง
แล้วแล้วแล้วตนอู้เหนือได้กับ
อูด้วยครับผม
เอางั้นอู้อู้อู้ขายอลิเซ่เลยเอออ๋อ
ฝากด้วยนะครับทุกคนครับกับอลิเซ่นะครับผมตอนนี้เขามีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสองตัวครับตัวแรกเนี่ยคืออลิเซ่
เจ้าจ้า
Dark Spot ไขดีหน้านี่นะครับเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นก้าต่างๆเนี่ยผมแนะนำตัวนี้นะครับยิ่งอยากให้หน้าของเขาเนี่ยมันดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
จ้าตนจ้า
ผมขอแนะนำเลยเพราะว่าผมเนี่ยใจมาแล้วแล้วผมก็มั่นใจครับ
มั่นใจแล้วครับเออปัจจัยควายสตวงเนอะ
บนใจควายสโต๊กนะครับทุกคนครับบดีไปดาไผ่ว่าควายสโต๊กนะครับผมมันบดีเนี่ยถ้าสมมติว่าตากแดดหนักผมแนะนำกับอลิเซ่กันแดดตัวนี้ครับผมราคาของเขาเนี่ยนะครับลดพิเศษที่เพราะฉะนั้นกดเข้าไปติดตะกร้าได้เลยนะครับ
เออสตรงปัจจัยเนาะ เออปัจจัยบอกเลย อืมเจ้าเจ้าเจ้า
เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 ครับ
แล้ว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 ไข่เออไข่เออตีตีกอบแล้วแต่ตีตีกอบได้กับเจ้า
ตีกอบดีเลยครับผมพี่เป้ตีกอบครับ
ตีเจ้า
อ้าวไอ้สัตว์ตกใจ
พี่เอตีกอบนะครับผม
เที่ยวอยู่
รอครับ
ตีกอบลูก ลูกลูกเอลูกเอเป็นชาวสวน
ตีกอบครับอ่ะถ้าบตีกอบ เป็นชาวสวนเพราะฉะนั้นแล้วผมขอแนะนำลุงเอเลยครับผม
เจ้าเจ้า อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
ครับ
ตัวนี้ช่วยลุงเอก่อนนะครับผมเรื่องของพวกฝ้าหลวกอะไรอย่างเนี้ยลุงเอตาไปก่อน
อืม
ฝ้าแก่กะแก่ได้ไหม
ได้กับเจ้าท่านก่อนท่านก่อนท่าน
ได้หมดครับผมแต่ต้องท้าตัวเนี้ยผมต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าลุงเอท้าไปเซ็ตปุ๊บนะครับตรงไหนที่ลุงเออยากย่ำอ่ะลุงเอสามารถกดกดกดแล้วก็
จ้ะย่ำ
tap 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 หน้าแบบนี้ก็ได้
โอ้ทับทับโอ้
ครับผม tap tap tap
พ่อใหญ่ไป ไหนจ้าถามถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่
ไปไหนจะไปแท็บหน้าเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเค
พ่อใหญ่ไปไหนจ้า
ในนั้นสองร้อยเก้าสิบกันแดดร้อยอ๋อกันแดดร้อยเก้าเก้าเหรอ
ครับผม กันแดดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับทุกคนครับ
โอ้ตนตนตน
กันแดดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับทุกคนครับ
โอ้ราคาดี
เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกอย่างที่บอกไปนะครับนี่เป็นโปรเปิดใจครับพี่เป๊กตีกอล์ฟนะครับผมพี่เป๊กเอาใจนะ
โอ้ เข้าไปตรงนั้นต่อ
ตีตี
เออปีเป๊กเออ
ตีกอล์ฟนะครับผม
ส่วนใหญ่
กลางแจ้งต่อ
โอเคตอนนี้ได้ราคาพิเศษด้วยนะค้รับฝากทุกคนนะครับกับโปรเปิดใจจริงๆพี่ผมอยากให้ทุกคนได้ทดลองใช้นะครับ
โอ เจ้าเจ้าเจ้า
ได้ร้อยหกเก้ากันเต็มเลย
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับกับ
โอ
Alice Thailand นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมีสองตัวนะครับ
้ อืม
Alice Dark Spot ครับแล้วก็ Alice ที่เป็นครีมกันแดดของเรานะครับตัวนี้นะครับกันฝ้านะครับ
มาจากพะเยาพะเยาเลยกับเจ้าอะไรนะจังหวัดจังหวัดอะไรนะแพร่เหรอแพร่เหรอ
ขอบคุณมากครับ กดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้า
ที่แพร่มีขายไหม
ที่แพร่มีครับพี่ครับจริงๆเรา
แต่ว่าไม่ได้ราคานี้
เราไม่ได้ราคานี้เฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นครับผม
ขอบคุณโตนมากนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่
ต่อนะ
ขอบคุณมากครับ
โตนน่ารักเจ้า
ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ
ไปเป็นดีเจไป
ไปเป็นดีเจโตนอยาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เขาเล่นซีรีส์อยู่
อ๋อเหรอ
เขาเป็นผู้จัดซีรีส์
เล่นเอง
ผมก็ทำเองเลยครับ
เรื่องอะไรอะโตน
อ่า
ชื่อ I Promise I Will Come Back ครับ
เรื่องอะไร โอ้โหตายแล้ว
ไม่มีใครให้ผมเป็นพระเอกผมก็เลยบอกว่าวันหนึ่งผมจะ
เป็นเองเลย
ทำเองเลย
ทำไม่ได้ผมก็ทำเอง
อ่
เลิศ
ครับ
เพราะเรา
า
ขอบคุณครับ
ลิชเราลิชเราเอาตังค์มาฟาดโตน
ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับโตน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ต่อไปเจ้าแบรนด์อะไรอย่างเจ้าโตนทำอะไรอะ
ผมอยากให้พี่ได้ไหมครับพี่
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาอ่ะแจก
ผมอะเป็นน้องใหม่ไงพี่ผมอยากจะแบบเอาไว้ให้พี่ได้ใช้นะครับผม
ทำไมถึง ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
พี่ผม
ครับ
โตนสามีพี่ขี้เกรงใจ
อยากให้ทุกคนได้ทดลองใช้จริง
รับไว้จ้าเออดีจ้าอาจ้า
เราก็เลยได้ไปด้วยเลย
ๆอยากให้พี่พี่
เจ้
ขอบคุณครับขอบ
ได้ทดลองใช้
าเจ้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 า
คุณครับ
จริงๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อาเจ้าขอบคุณ
หน้า
ขอบคุณครับ
นะเจ็บไหมจ้า
ผ่องมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
เออ
เจ้า
ขอบคุณนะครับพี่
ครับ
ต้องดึงหน่อยมั้ย
โตนเจ้าพี่วางตรงนี้นะเจ้
มา
กี่กี่กี่แบรนด์
าวางกับสาลาจ้าบ๊ายบายนะคะ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
อุ้ยคุณเอเป็นนักดนตรีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
คุณเอมาแล้วค่ะคุณเอคุณเอ
อ่ะมา ได้ค่ะ
เดี๋ยวเขาร้องเขาร้องเพลงเพราะนะ
มาเลยลูกค้าไม่มานะจ๊ะสินค้าตัวต่อไปนะคะเป็น
มาไหมคะไม่มา
Bodify Lip Glass
อุ้ยลิฟ
นี่เลย เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะทุกคนเป็นรุ่น
ลิปเก๋ๆ
กา
glitter นะคะเขาเรียกว่าลิปหิวแสง
ลิปผิวแสง
ใช่ค่ะ
<laughs> เราไปเรียกแมงเม่ามานะคะเรียกแมงเม่า
ลิปหิวแสง มันจะมีนะคะศูนย์สามสีพิมพ์สีที่ขายดีมากๆนะคะขายไปประมาณ
อุ้ยแต่ละ
สองหมื่น แท่งแล้วเป็นสีสวยมากทาง่ายชมพูที่มี glitter เล็กน้อย
อุ้ยโอเคเลยอะ
ทาปากมันจะสวยแบบผู้ดีเล่นแสง
มันเป็นอะไรอ่ะลิฟต์เหรอ อ่า
เป็นสีที่ไวรัลที่สุดนะคะเราแกะทามือไหม
นี่ไงโมเน่ดาวอสโมเน่ดาวอส ดาวอส
พี่ พี่อ้นโชว์หน้ากล้องเลยไหมคะศูนย์สาม
ไม่ต้องต้องเป็นหม่ามีหม่ามีผิวดีกว่าพี่อ้นพี่อ้นผิว
เหรออ่ะศูนย์สามไงพี่อ้นอ่านมาอันไหนศูนย์สาม
อันนี้พี่เป๊กเลยอันนี้เป็นใสๆคุณพ่อ
อ่ะอันนี้ศูนย์สามแล้ว
อืม
ไหนเอ่ย
ศูนย์สามสีถ้าอ่านผิดขอโทษนะคะผู้ประกอบการ
อันไหนศูนย์สาม
อ่ะหนูอ่านดีกว่าหนูจะเป็นช่าง
เดี๋ยวนะ
โอ้โหมองไม่เห็นเลยว่ะ นี่ศูนย์สามดึงคอ
อ่านี่ศูนย์สาม
วันนี้ไม่ได้เอาโปรเกรสซีฟมาน่ะ
รุ่นศูนย์สามราคาเท่าไหร่อ่ะเอาราคาก่อน
ซื้ออะไรมากินอ่ะ ซื้ออะไรมากิน
ราคาดีมากค่ะ
อะไรอ่ะ
ว้าย
ขนมอะไร ขนมอะไร
ใช่ใช่เพราะว่าเขาจะเป็นหยดหยดย้อยหยาดเยิ้ม
ราคานะคะสามร้อยสิบเก้าบาทบางคนได้คูปองเหลือสองร้อยเจ็ดสิบบาท
โอ้ยสวยอ่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทมีผ้าเปียกไหมจ้าขอผ้าเปียกหน่อย
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นค่ะคุณพ่อข้างหน้าน่ะ
ต้องเอา ต้องเอาอีนี่สเปรย์วันนั้นน่ะ
เออสเปรย์ลบคำ
อ่ะ อันนี้ศูนย์สามแล้วจ้า
ศูนย์สามนะคะจะเป็นสีพี
ไม่เห็นย่าซื้อเครื่องดูด ฝุ่นยังอ่ะ
ไอเอ็ม นะคะสีพิมพ์นะคะ
ศูนย์สาม
คุณทานประชุมกับคุณสัญชัยก่อนค่ะ
สีที่ขายดีมากเขาบอกว่าขายสองหมื่นแท่งแล้วจ้ะ
ฮะ
สามใช่เขาบอกว่าทาง่ายเป็นชมพูแบบมี
นี่นี่
glitter นิดนึง
แม่แม่ทำเลยแม่
แล้วก็ส่วนมากนะเขาจะแบบมีความเล่นแสงพี่พี่ยาพี่โอน
เออเพราะเขาจะมี
จ้ะ
glitter วิงวิงอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นสีที่ไวรัลที่สุดนะคะนี่
ใช่ นี่ศูนย์สามแล้วก็มีอะไรอีก
ศูนย์สามนะคะสีผิวใจนะต่อไปศูนย์สี่
เฮ้ยแต่ศูนย์ห้าก็สวยพี่ย่าศูนย์ห้าก็สวย
ศูนย์สามต่อไปศูนย์สี่
นี่ศูนย์สามป่ะ
ศูนย์สี่เป็นสี Midnight นะคะ
นี่ศูนย์สามศูนย์สี่อันไหนคะ
ศูนย์สี่คือ
เขาเรียกว่าสีม่วงคล้ำ
ดาวอส
ศูนย์สาม
ม่วงคล้ำศูนย์
สามอันนี้ศูนย์อะไรศูนย์สี่
อ่านี่ศูนย์ห้า
สี่ใช่ สีแบบสีออกม่วงม่วงเขาเขาบอกว่า
สี่
อุ้ยพี่พลอยห่อทาแล้วโซเอาไปเลยจ้าห้าพันแท่งเขาบอกนะ
อันนี้จะมีความม่วงม่วงเนาะ
ใช่อมม่วงอุ้ยเป็นสีแบบ luxury
อมม่วง
เฮ้ยเขาแบบจะพูดว่าอะไรดีมันเหมือนมันเป็นแบบ
มากเลยค่ะ Midnight จริงอะ
มันป้ายไปง่ายอ่ะมันสวยอ่ะ
เจอ
ต่อไปศูนย์ห้านะคะไปเป็นสี Sunbeam นะคะเขาบอกว่าเป็นสีที่เป็น
พี่เอดูงง
เลยเขาเรียกสี
นะก็
ๆมันเป็นลิปสติก
แซลมอนพี่ยา
อุ้ยอัน
ไง
มันเป็นลิปสติกไง
นี้สีชัดมาก
มัน gloss
โอ้มีความออกส้มนิดนึง
ไอออกอิดอิด
นี่ไงเป็นตัว
นะ
ส้มส้มอิดอิดอุ้ยพี่อาชอบสีแบบนี้
เองแบบดูไม่เหมือนมัน มันจะชุ่มๆด้วย
สีพีช
แตะเลย
อ๋อ
อ่อนๆทาแล้วดูสุขภาพดีนะคะ
เห็นไหมวิงวิง
อืม
เป็นสีนูดพีชทาง่ายเหมาะสำหรับคนที่ชอบโทนพีชมี glitter เล็กๆน้อยๆพีชสี
ไอ้ตรง glitter นี่แหละมันน่ารักตรงนี้แหละเพื่อนๆซื้อมาสามแท่งแล้วลิปใช้ดีมากใช่ไหมคะ
ใช่เขาบอกว่า
นี่อุ้ยอันนี้ยัง
คุณโมโมโกะ
แต่มันดูวิ้งจริงนะคะพี่อาพี่อาทาแล้วมันดูแบบมี glitter
เฮ้ยศูนย์ห้าก็สวยเพื่อนๆคือคือเราซื้อไปหลายๆสีแล้วมาผสมกันน่ะน่ารัก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แปรงนุ่มใช่ค่ะใช่ค่ะคุณโมโกะพูดถูกเลยโอ้ขอบคุณมากเลย
ผสมเป็นไง
ถ้าใครชอบโทนชมพูแนะนำศูนย์สามใครชอบ
เห็นป่ะ
เหรอ
เป็นธรรมชาติ
โทนแบบอมม่วงคล้ำๆนะคะเป็นศูนย์สี่แล้วก็ใครชอบสีแบบแนวออกโทนแซลมอนสีอิฐเหมือนที่พี่อาบอกก็เป็นศูนย์ห้าได้เลยจ้า
น่ารักอ่ะ
อันนี้ศูนย์สามสี่ห้าแล้วก็มีทาแล้วทาแล้ว
เหมาะสำหรับสาวที่ยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองและอยากจะเพิ่มความมั่นใจใช้ได้เลย
ต่อไป
พี่อ้นทาสีอะไรคะ
พี่อ้นทาศูนย์สามผสมกับศูนย์ห้า
สามสี่ห้าต่อไป
น่ารักเลย พี่ขอตัวไปก่อนนะครับพี่แอดไปแล้วค่ะ พี่แอด
แล้วมีมีกี่สี
ไอ้แอดไปไหน
โอ้ไปอยู่ที่ขอตัวอะไรคนเราอ่ะ
นี่ศูนย์สองหรอ
ใช่ไม่ร่วมหอลง
สามสี่ห้าสองไว้ตรงนี้
โปรนะคะใครกดแล้วเจอราคา
คุณศูนย์สามกับศูนย์
อุ้ยอันนี้สวยเป็นแบบใสๆแต่ว่ามีความวาวกลอสแล้วก็มีแบบเหมือนสะท้อนแสง
ไงสัตว์
ใคร
อะไร
เขาพูดว่าอะไร
ดูลงมาดูดิ
ปักแป๊กจัดการสิ
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจเลย อย่าไปยุ่ง
เขาอยู่ตามซอกปั๊มพ่อไม่เป็นไรหรอกเก็บเข้าไป
ศูนย์หนึ่งนะคะ
ไม่ต้องไปอ่าน
เนี่ยด่าทีคนขึ้นเลย
อะไรคะพี่ย่าเบอร์กลางจะมีศูนย์สาม
ผมไปแล้วนะครับพี่เป๊กไปไหนแล้วพี่แอดก็ต้องบอกพ่อหน่อย
อันนี้จะเป็นศูนย์สี่อันนี้จะเป็นศูนย์ห้านะคะ
เฮ้ยสีสวย
เลยไล่มาเลย
ใช่ค่ะ
แปรงมันนุ่มๆเนาะมีเนาะปาดง่ายอ่ะ
ใช่
พี่ย่าอันนี้ศูนย์สองใช่ไหม
ใช่
อันนี้สองกับหนึ่ง
พ่อมาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ศูนย์หนึ่งมันจะออกขาวๆแต่ศูนย์สองมันจะมีความเป็นแบบเป็นแบบ
สะท้อนแสง
ใช่ค่ะมันจะมีความสะท้อนมีความ glitter นะคะ
พี่ย่าพี่ย่าลองเอาศูนย์สามทากับศูนย์ห้าที่ปาก
ศูนย์สาม
กับศูนย์ห้าใช่พี่ย่าลองป้าย
เมื่อกี้เมื่อกี้ทาศูนย์อันนี้ศูนย์ห้าอันนี้ศูนย์สาม
หรอผสมสวยเลย
สายฝอสีไหนดีคะพี่ย่า
มันจะแบบ
ผิวแทน
มันจะธรรมชาติ
ทุกคนถ้าผิวแทนแนะนำน่าจะเป็นสีเบอร์ศูนย์ห้านะคะที่เพราะว่ามันจะออกมีความส้มๆนูดๆนะคะ
นี่แล้วก็ต่อด้วยแล้วก็ทับด้วยกลอส
สวยครับเป็นมา
ทับด้วยกลอสสะท้อนแสง
ใช่มีความเล่นแสงไปอีกสวยทุกสีเลยค่ะใครชอบความแบบความ gloss นะคะแนะนำเลยจ้า
แล้วมันทาง่ายค่ะหนึ่งปืดเนี่ย จะเต็มริมฝีปากเราเลย
สองร้อยเจ็ดสิบเท่านั้นนะคะตอนนี้นะคะมีมีคูปองช่องพี่ยานะทุกคน
ด่าทีคนขึ้นมา
เลิศ
พ่อ
วันนี้เราทำบุญห้ามด่า
ว่ามันเล่นแสง
ใช่มันเล่นแสง
ใช่มันเล่นแสง
สีพิมพ์เป็นสีขายดีค่ะ
มันจะเงาเงานะ
เงาใช่ปุ๊บ
ไล่เลยหนึ่งสองสาม
ไอ้พวกนี้ต้องบล็อกไปเลย
สี่ ห้า
ได้บอกเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อ
นะคะ
เสียชีวิต
มีที่อยู่เราบอกด้วยนะ
นี่
ได้ค่ะพ่อเดี๋ยวส่งให้เลย
นี่นะไล่มาเลยนะคะ
คุณอนันต์เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
สอง character ค่ะมาพบกัน
นี่
พี่แอดพี่แอดลาแล้วพี่แอดก็ไปสักทีสิเดี๋ยวก็โดนพ่อด่า ไม่ใช่ด่ามาลาแล้ว
ไล่มาเลยนะคะ
กันอยู่
สีศูนย์สามสวยมากมีคนบอกนะคะ
ราคาดีจังใช่ค่ะราคาดีมากนี่เลย
หรือเอา gloss เราอะค่ะไปทาทับกับสีที่เราทามันก็จะวิงวิงเล่นไฟเหมือนกัน
ใช่เมื่อกี้เอา gloss ทับมันก็จะ
นี่มามีสวยเลยเห็นป่ะเฮ้ยมาดามมาจากที่ไหนมานานหรือเปล่ามีมีซ่าไหม
<laughs> ได้ตอบว่าไงดีล่ะ
มาหลายวันหรือยัง
มามาหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ทำงานที่นี่หรอ
โอ้ใช่ทำงานที่นี่
แล้วแต่งงานหรือยัง
ยัง
อ๋อตอบไปดิเดี๋ยวมีสงครามอีก
ไม่จะไปถามที่ไปโถ
เอาอย่าไปถามสิว่า
ลุงเอทานข้าวหรือยังคะ
ทานแล้วครับทานแล้วครับครับ
ยังไม่ได้ทานเย็นเดี๋ยวต้องปล่อยตัวไปก่อนลุงอนันต์มาช่วง เอานนนี่นนนี่เดี๋ยวก็โดนรวบอีกกับนนนี่ถามไม่ดี <laughs> มันนี่โดนรวบอีก
มันมันอย่างนี้มันจะ
โปร
มันไม่น่ารักอ่ะพี่อ้นศูนย์สามผสมศูนย์ห้าจ้ะพี่ยาด้วยน่ารักเลย
น่ารัก
แต่ gloss ที่เป็น gloss ใสๆแล้วมี
แอมมานั่งใกล้ๆพี่หน่อย
พกไว้นะคะ นี่ไงพ่อแอมแอมแอมนี่นี่แอมนี่นี่คนนี้แอมไม่เคย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแอมแล้วของเพื่อน
เชิญเลยค่ะ
แอมก็ไม่เคยที่จะเข็ดจะหลับ
ใกล้มือใกล้เท้าหน่อย
แอมก็ไม่เคยจะเข็ดจะหลับลุงเจอกับพี่พี่อาร์ตเจอกับลุง
อยู่ยาวไหมวันนี้
เลยแล้ว
อยู่ยาวไหมวันนี้
เป็นไงพี่แมว
เรื่องไปทำกิน
อร่อย